สวัสดีครับผม เจอกันครับผมวันนี้วันที่ 24 กันยายน 2563 วันนี้เดี๋ยวจะมานำเสนอครับผมแผงโซล่าเซลล์ราคาถูกไปอยู่ในร้านเดี๋ยวไปดูกัน ครับผมอันนี้ก็เป็นอาณาจักรร้านของผมครับผมร้านอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมเนี่ย อันนี้เป็นอาณาจักรของผมครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมีแผงโซล่าเซลล์ราคาถูกมานำเสนอกับพี่น้อง ชาวเกษตรกรคนไหนที่มีงบน้อยๆแล้วอยากจะมีน้ำบาดาลไว้ใช้นะครับผมพอดีเรียกร้องเข้ามาเยอะเลยว่า มีทุนขนาดนี้แต่อยากได้แผงโซล่าเซลล์เยอะๆได้ปั๊มแรงเยอะๆวันนี้จะพามาดูเลยว่าจะได้ตัวไหนครับผมไปเดี๋ยวพาเข้ามาดูใกล้ๆ อันดับแรกเดี๋ยวแนะนำแผ่นก่อนแผ่นโซล่าเซลล์ ตัวนี้เป็นแผ่นโซล่าเซลล์มือสองนะครับผมเป็นแผ่นโซล่าเซลล์มือ ซันเทค ของประเทศญี่ปุ่นเป็นแผ่นมือสองครับผมตัวนี้คุณภาพดีใช้งานได้ครับผมเอาไปใช้งานได้แน่นอนสำหรับแผงโซล่าเซลล์ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวนี้อันนี้จะเป็นแผงใหม่แผงรุ่นใหม่นี่เป็นแผงรับแสงสองด้านอันนี้ให้ แตกนี่แผงรับแสงสองด้านเป็นแบบนี้ครับผมแต่วันนี้เราจะไม่มาผมจะไม่มาขายตัวนี้ผมจะขายตัวนี้ ตัวที่ถูกและคุณภาพดีต้องตัวนี้ครับผมถูกและใช้งานได้จริงคุณภาพดีอันนี้เป็นแผงมือสอง แผงมือสองเป็นแบบไหนตัวนี้เป็นแผงละ280 วัตต์ เป็นโพลีเป็นแผงของซันเทคของประเทศญี่ปุ่นเขาเรียกว่าแผงน้ำท่วม ตัวนี้รื้อมาจากโรงงานโซล่าฟาร์มครับผม คุณไม่ได้เสียไม่ได้อะไรนะผมคือบริษัทเขาน่าจะไปไม่รอดเขารื้อแผงออก คือธุรกิจไปไม่รอดต่อไปให้ดูปั๊มตัวปั๊มตัวนี้ ปั๊มเนี่ยเป็นยี่ห้อของเฮนโดโรตัวนี้ครับผมท่อออก2นิ้ว 1,500 วัตต์2แรงตัวนี้ 1,500 วัตต์นะครับผม อันนี้จะเป็นกล่อง control ของมันตัวนี้เป็นกล่อง control ของมัน ชุดนี้ผมจะจัดจำหน่าย พร้อมโครงสร้างพร้อมท่อ ผมจะให้ท่อไปด้วย10 เส้นได้ชุดโครงสร้างวางแผงไปด้วยให้เหล็กไป ชุดนี้ผมขาย6แผงพร้อมปั๊มพร้อมเหล็กพร้อมท่อ 31,500 บาทครับผม6แผ่น6แผ่นครับผม6แผ่น 31,500 บาทพร้อมปั๊มพร้อมแผงพร้อมท่อ พร้อมอุปกรณ์การต่อสายปั๊มต่อเข้ากล่อง control ให้เรียบร้อยมีกันฟ้าผ่า มีสายปั๊มไปให้สายปั๊มใน50 เมตรสายแผงใน20 เมตรมีฝาปิดปากบ่อมีเชือกมีแท่งกาวต่อเข้าตู้ให้เรียบร้อยไม่ใช่วางแบบนี้นะครับผมต่อให้เรียบร้อยแล้วมีท่อมีโครงเหล็กผมจำหน่ายอยู่ที่ 31,500 บาท6แผง ปั๊มเนี่ยเป็นยี่ห้อของเฮนโนโรผมรับประกันตัวปั๊มเนี่ย2 ปีครับผมมีปัญหาผมเปลี่ยนตัวเลยไม่ต้องซ่อมคราวนี้ทำไมถามว่าช่างอำนาจทำไมถึงขายแผงมือสอง มันก็เป็นมาแบบนี้ก็คือ ตอนนี้เกษตรกรครับเจอทุกเรื่องหลายหลายอย่างเนาะเราก็บางคนมีทุนน้อยๆและในระดับ 2-3 หมื่นแต่อยากได้ปั๊ม2แรงใช้แผง6แผงนะไปซื้อแผงใหม่อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับผมเนี่ยไม่ได้นะครับผมช่างขายไปก็ไม่มีกำไร ผมก็เลยเห็นโอกาสว่าแผงตัวเนี้ย คุณภาพมันใช้ได้ครับผมเนี่ยคุณภาพดีๆเลยนะครับผมมันจะแตกต่างจากแผงตัวใหม่ยังไง แผงเก่าแผงใหม่มันก็จะแพ้แผงใหม่อยู่นิดหน่อยครับผมนิดหน่อยสัก 5% อย่างเรื่องการ แผงรุ่นใหม่เนี่ยไม่มีแดดเมฆเข้าบางทีมันอาจจะยังไหลอยู่แต่เป็นแผงพวกนี้มันอาจจะหยุดการทำงานแต่ว่าถ้ามีแดดมันไหลแรงๆเหมือนกันครับผมถ้าเราไม่ใส่ใจเรื่องนี้ก็คือราคาถูกและได้แผงเยอะปั๊มน้ำที่แรงเราก็ซื้อไปครับผม 31,500 บาท ค่าขนส่งปลายทางนะครับผมผมจะมีรถบริการวิ่งส่งถึงกระไดบ้านในเขตภาคอีสานภาคเหนือตอนล่างเนี่ยภาคกลางเนี่ย ค่าขนส่งจะอยู่ 1,000 บาท มีทีมช่างไปให้ส่งถึงบ้านแนะนำการต่อการติดตั้งให้ถึงบ้านนะครับผมแนะนำการต่อการติดตั้งให้ถึงบ้านเลยครับผม รับประกันตัวปั๊มได้2 ปีอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูแผงอันนี้ชัดๆหน่อย นี่ครับผมแผงอันนี้เป็นแผงมือสองนะครับผมเป็นแผงมือสอง280 วัตต์ตัวนี้ ลูกค้าจะได้ไป6แผ่นครับผม6แผ่น ไปใช้ได้แน่นอนครับคนบางคนอาจจะถามสเปคความดูดลึกตัวนี้ ปั๊มน้ำ 1,500 วัตต์2แรงสามารถตัวนี้ของเฮโนโรดูดลึกได้60 เมตรนะครับผมหย่อนบ่อบาดาลตั้งแต่บ่อ4นิ้วขึ้นไป น้ำแห้งน้ำขาดตัดอัตโนมัติตัวนี้นะครับผม ตั้งแต่4นิ้วขึ้นไปนะครับผมบอก3นิ้วหย่อนไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวบางคนถามว่าถ้า70หย่อนได้ไหมช่างหย่อนได้ครับผมเลทได้ถึง70 เมตรตัวนี้เลทได้ถึง70 เมตรไหลดีด้วยครับผมปั๊มเฮนโดโรจะเป็นปั๊มที่กินกระแสแอมน้อยครับผมแดดไม่มีมันก็ทำงานได้ดีเพราะว่ามันกินกำลังแอมน้อย ทำงานดีต่อเมื่อเจอน้ำบาดาลที่ระดับลึกๆมันจะดูดได้ดีกว่าปั๊มตัวอื่นแน่นอนครับผมปั๊มตัวนี้ขายคู่ไปเลยครับผมโปรโมชั่น มีให้50 ชุดตัวนี้ผมจะขายแค่50 ชุด 31,500 บาทเนี่ยผมขายแค่50 ชุดสำหรับคนไหนที่เป็น FC ผมที่ติดตามตัวผมนะ ช่องน้องเอสวนเกษตรบ้านไร่หรือว่าอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมช่องเดียวกันเนี่ยผมจะขายไปเพียง 31,500 บาท ไปส่งให้มีท่อมีอะไรแม่เป็นเสร็จแหละ ท่านเตรียมแค่เบียร์ไว้2 ขวดพอมีช่างไปให้ครับผมคุยถูกใจช่างก็ช่วยลงถ้าคุยไม่ถูกใจช่างก็ลงไว้เฉยๆรับตังค์กลับบ้านครับผม นี่แล้วแต่ท่านว่าท่านจะคุยได้ดีได้ขนาดไหนเนาะเกี่ยวกับเรื่องช่างเดี๋ยวผมจะเปิดโอกาสให้ช่าง อย่างวันนี้เดี๋ยวผมจะพาชมแค่นี้ก่อนครับผม อย่างนี้ภายในร้านผมเนี่ยก็คือ จะประมาณนี้ครับผมก็คือ อย่างเรื่องแผงเสียผมเปลี่ยนให้เลยไม่ต้องกลัวครับผมอายุการ ทำงานโซล่าเซลล์มา10 กว่าปีไม่ต้องห่วงครับผมยืนหยัดอยู่ได้กับโซล่าเซลล์เพราะว่าเรามีความซื่อตรงซื่อสัตย์ถึงจะพูดจาปากหมาไปบ้างก็ ครับผมพูดตรงไปตรงมาครับผมไม่มีการเลียแข้งเลียขาครับผมหมดยุคเลียแข้งเลียขารุ่นนี้ครับผมเอาความจริงมาพูดกันอันนี้ 31,500 บาทท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับผมสวัสดีครับผม